สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยสนุกกับตัวเลข วันนี้คุณครูตุ้มจะมาสอนเกี่ยวกับจำนวนและตัวเลขหนึ่งถึงสิบ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปสนุกกันเลย
นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบมาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ในวันนี้เรามาฝึกนับตัวเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันนะคะ เลขหนึ่ง เด็กๆลองฝึกเขียนเลขหนึ่งไทยและเลขอาราบิกตามวิดีโอด้านบนได้เลยนะคะ เลขหนึ่งเหมือนเสาธง เรามาช่วยกันนับกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง มีเค้กทั้งหมด หนึ่งก้อน เลขสองเหมือนคอเป็ด เรามาช่วยกันนับจำนวนนะคะ หนึ่ง สอง มีแมวทั้งหมด สองตัว เลขสามเหมือนนกบิน เรามาช่วยกันนับจำนวนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีปลาทั้งหมด สามตัว เลขสี่เหมือนเรือใบ เราลองมานับจำนวนกันดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีตุ๊กตาทั้งหมด สี่ตัว เลขห้า พุงป่อง เรามานับจำนวนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีสตรอเบอรี่ทั้งหมด ห้า ผล เลขหก หัวลง เรามาช่วยกันนับจำนวนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีบรอกโคลีทั้งหมด หก ดอก เลขเจ็ด เหมือนไม้เท้าคุณตา เราลองมาช่วยกันนับจำนวนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีช้างทั้งหมด เจ็ด ตัว เลขแปด เหมือนแว่นตา เด็กๆ ลองมาช่วยกันนับจำนวนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีไอศกรีมทั้งหมด แปด แท่ง เลขเก้า หัวขึ้น เด็กๆมาช่วยกันนับจำนวนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีโดนัททั้งหมด เก้า ชิ้น เลขสิบ มีหนึ่งกับศูนย์ เรามานับจำนวนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีดินสอทั้งหมด สิบ แท่ง ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับเรื่องจำนวนและตัวเลข หนึ่งถึงสิบ เด็กๆ ทบทวนบทเรียนกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะได้เก่งๆ พบกันในหน่วยสนุกกับตัวเลขในบทเรียนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ระดับปฐมวัย โดยการใช้ฝาขวดน้ำโออิชิ เนื่องจากคุณครูสังเกตเห็นเด็กนักเรียนชั้นระดับ อนุบาลสอง รู้จักจำนวนรู้จักตัวเลขแต่ยังไม่รู้จักจำนวน คุณครูจึงนึกนวัตกรรมขึ้นมา โดยการหยิบบัตรตัวเลขขึ้นมาให้นักเรียนดู และให้นักเรียนใช้ฝาขวดโออิชิในการเรียงจำนวน โดยเริ่มจากเรียงจำจำนวนตัวที่หนึ่ง จำนวนตัวที่สอง จำนวนตัวที่สาม เรียงไปเรื่อยๆ เพื่อให้เด็กสามารถรู้ตัวเลขและจำนวนไปพร้อมๆกัน นวัตกรรมนี้สามารถช่วยให้เด็กฝึกทักษะการ ใช้มือประสานสัมพันธ์กับตา และยังให้รู้จักให้เด็กๆได้ใช้สมาธิในการฝึก รู้จักตัวเลข หนึ่งถึงสิบ ได้